สวยเก่งมาก แอร์เปิดธุรกิจ 500 ล้าน แค่ธุรกิจเดียว ฟาดยอดขายเฉพาะเดือนนี้ 48 ล้าน ถือเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง ที่ขยันทำงานแบบสุดๆ สำหรับสาวร่างเล็กสุดเซ็กซี่ แอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่น ที่นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว เจ้าตัวยังมีธุรกิจอีกมากมาย เรียกว่าอะไรที่ทำแล้วได้เงิน สาวแอร์ก็จะทำหมดทุกอย่าง ล่าสุดแอร์ ภัณฑิลาพาทัวร์เปิดธุรกิจ 500 ล้านบาทของตนเอง ที่ตอนนี้เหลือ 6-7 ธุรกิจ เริ่มจากธุรกิจแรกแอปโซพลัสที่ได้ขอพี่ที่รู้จักเป็นหุ้นส่วนด้วย ซึ่งสาวแอร์พาไปชมโกดังสาขาใหญ่ที่สุด โดยโกดังนี้มีสินค้าในสต็อกมูลค่า 120 ล้าน และยอดขายเฉพาะเดือนนี้ ณวันที่อัดเทป YouTube 48 ล้านบาทแล้ว ซึ่งเป็นธุรกิจแอปโซพลัสเกี่ยวกับการได้ซื้อลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนต่างๆ อาทิซันริโอ โดราเอมอน คิตตี้ บาร์บี้ รถไฟโทมัส กูเตทามะ หรือเจ้าไข่จอมขี้เกียจ ชินจัง แบดแบด วีแบแบ และตัวการ์ตูนอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนั้นก็มาออกแบบทำเป็นเครื่องเขียน เครื่องใช้ต่างๆประมาณ 1,000 อย่าง มาขายสินค้าที่ถูกลิขสิทธิ์ในราคาย่อมเยา ซึ่งทุกคนสามารถจับต้องได้ มีทั้งขายปลีกและขายส่ง สำหรับธุรกิจที่ 2 เป็นธุรกิจร้านดอกไม้ Flower by Air เกี่ยวกับการจัดช่อดอกไม้ ซึ่งธุรกิจนี้เปิดมา 10 ปีแล้ว โดยจุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้ ตนเองเป็นคนชอบศิลปะสีสันอยู่แล้ว และได้เดินเล่นที่เอสพนาดจึงเกิดความสงสัยว่าทำไมที่ห้างนี้ไม่มีร้านดอกไม้เลย เพราะชั้นบนมีการแสดงละครเวทีบ่อยๆ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเดินห้างอยู่ จึงตัดสินใจขึ้นไปที่ออฟฟิศของห้าง เพื่อติดต่อเปิดเช่าพื้นที่เปิดร้านดอกไม้ ในสมัยที่ตนเองอายุประมาณ 23-24 ปี จากนั้นตัดสินใจลงคอร์สเรียนจัดดอกไม้ แล้วรู้สึกชอบ จึงตัดสินใจเปิดร้านที่เอสพนาด พอหมดสัญญาที่เอสพนาดจึงย้ายมาเปิดตรงที่ทางด้านหลังร้านของคุณแม่ ยอมรับ 2 ปีแรกเป็นช่วงที่ล้มลุกคลุกคลาน ลองผิดลองถูก และตอนนี้ก็มีลูกค้ามากขึ้น ยิ่งช่วงวันวาเลนไทน์จะเหนื่อยมาก จนแทบไม่มีเวลานอน นอกจากนี้ยังมีธุรกิจชุดว่ายน้ำ Beauty and the Beast ธุรกิจ Brandy BKK เกี่ยวกับการขายกระเป๋าและรองเท้า รวมถึงธุรกิจ Pink Area Beauty by and Cafe เป็นธุรกิจร้านทำเล็บทำผม รวมถึงคาเฟ่ ด้านสาวแอร์เปิดใจอีกว่าสำหรับตนเองการทำธุรกิจไม่มีใครเหนื่อยตาย แต่ถ้าไม่มีตังค์ตายแน่ๆ จึงขยันก่อนดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ